ครับเรียนพี่บัญชลินนะครับ แล้วก็ ผู้สูงพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆน่าจะเป็นพี่ผมหมดแล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมยังไม่60นะครับ แต่พี่ๆมาชมรมก็คงจะ60แล้ว อยู่ที่เป็นสมทบก็ น่าจะ50เกินเยอะๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าวัตถุประสงค์ของชมรมผู้สูงอายุของเรา ก็คือการให้พวกเรามาร่วมกิจกรรม ไม่ติดบ้านไม่ติดเตียง ซึ่งตามสโลแกนของชมรมเรานะครับ ไม่ลื่นไม่ล้ม ไม่ซึมไม่เศร้ากินข้าวอร่อย แล้วผมก็มี เคล็ดลับอีกนิดนึงอยากจะแจ้งให้พวกเราไปปฏิบัตินะครับ ก็คือ กินได้ถ่ายออกนอนหลับนะครับ ผู้สูงอายุถ้าทำ3อย่างนี้ได้ อายุยืนแน่นอน นะครับเท่าที่ผมลงพื้นที่แนะนำผู้สูงอายุหลายคนที่ทำแบบนี้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะว่าคนเราต้องกินได้ครับ กินแล้วก็ต้องถ่ายออกถ่ายออกแล้วเราก็ต้องนอนหลับนะครับ ซึ่งถ้าทำ3อย่างนี้ได้ ชมรมเราจะมีแต่ผู้สูงอายุที่แข็งแรง แล้วก็มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ใส่เสื้อสีแดงหรือสีเขียวมา เพราะว่าพอดีวันนี้เป็นวันจันทร์ แล้วก็ต้องไปร่วมทำบุญกับอำเภอวันนี้เรียกเป็นวันพระนะครับ ก็เลยใส่สีเหลืองมาก็ต้องขออภัยด้วย ที่อาจจะไม่ตรงแก๊ปกับพวกเรานะครับ แต่ก็ใจเดียวกันนะครับ เราก็ใจสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสของปีใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆทุกคนเลยนะครับ จะได้รู้สึกว่าเรายัง พี่ๆกันอยู่นะครับเข้มแข็งอยู่ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีความสุขกับปีใหม่ที่จะมาถึง คิดอะไรได้สมหวังดังที่ตั้งใจนะครับ เดินทางไปไหนมีความปลอดภัยในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณลงเองมากๆขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านพนุเดชเจริญสุขนะครับท่าน
นั่นก็เป็นตัวแทนของท่านนายกเป้นะคะนายกอมตะไทยบทวันนี้ท่านนายกเป้มีภารกิจการเดินทางเข้าชลบุรีนะคะเพื่อไปเป็นกำลังใจให้กับท่านสจปูของพวกเรานะคะวันนี้ท่านสจปูไปจับเบอร์
ครับ เหรอ อ๋อ จับฉลากจับหมายเลขนะครับ
จับฉลากเบอร์ว่าอาจจะได้อะไรนะคะ ก็ธรรมดาแหละน้องชายต้องไปเชียร์พี่ชาย
ใช่
มีปูก็มีเป้มีเป้ต้องมีปูนะคะ
ใช่ นะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านนายกท่านกลับมาทันก็จะเข้ามาคนแรกของชมรมเราด้วยนะคะตั้งแต่เปิดชมรมมานะคะ
คน ครับ นะฮะ
เสร็จแล้วก็มีพวกเราด้วยนอกจากผู้ใหญ่ใจดีคุณบัญชลินได้บัวพวกเราพี่ๆน้องๆยังร่วม
ใช่
ออกกันคนละเล็กละน้อยนะคะ
ใช่
100 200 บาทก็ว่ากันไปนะคะ
เป็นงานที่เราลงทุนกันมาเนี่ยเราเสียแค่100 บาทสำหรับสมาชิกนะครับแล้วก็สมทบก็แค่200 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าชมรมนี้ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่าน ที่ผมเคยได้ยินนะผมเคยได้ยินสมาชิกบางท่านพูดบอกว่าเนี่ยไปอยู่ชมรมอื่นแล้วเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อนะฮะไปอยู่ชมรมอื่นเลยได้เป็นสมทบเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเลยเขาให้นั่งเฉยๆแต่พอมาชมรมนี้มาเป็นสมทบชมรมนี้
ค่ะ ทุกคน
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันหมดเสมอภาคกันหมดครับ
เสมอภาคกันนะคะ อาจารย์ค่ะแล้วยังมีอีกค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีอีกนะคะสนับสนุนค่าดนตรีของเรานะคะก็จะมีคุณพรทิพย์กรงทองผู้บริหารระดับสูงของหมู่บ้านนาวีเฮาส์
นะฮะ โอเคครับ
ค่ะแล้วก็จะมีท่านพลเรือตรีวุฒิไกรปั้นดีค่ะ
มีใครอีก อ๋อ
แล้วก็จะมีท่านพลเรือตรีสมควรศรีวิเชียรที่ปรึกษานายกอมตะไข้ควรนะคะ
โอเค
แล้วก็มีพลเรือตรีกรรมนาถศรีอุดมค่ะสนับสนุนค่าดนตรีของเรา
ค่าดนตรีในวันนี้นะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
แล้วมีอีกท่านหนึ่งที่ลืมเข้ามาได้วันนี้นั่งรอเลยตัวแทนท่านนายกเป้นายกอมตะไข้ควรวันนี้ท่านเป็นตัวแทนนายกเป้ค่ะเสื้อเหลืองๆค่ะพี่
นะ ไหน อ๋อ คุณอะไรนะพานุเดช
ยินดีต้อนรับนะคะ
นะฮะพานุเดชเจริญสุข
ท่านรองเล็ก
นะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูตหลวงนะครับ
แล้วก็ พี่สมหมายด้วยนะคะ
ท่าน
สอบตสมหมาย
สอบต. สมหมาย
ให้เกียรติกับ ชมรมของเราอีกทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่พร้อมกันหรือยังคะพร้อมหรือยังเดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการแล้วเนาะ
ครับครับ เดี๋ยวให้เราลงทะเบียนกันให้ผู้ปะพูดคุยกัน นานๆจะมาพบกันไปอย่างนี้สักทีจริงๆแล้วชมรมเราเนี่ย พบกันทุกๆวันจันทร์
ใช่ค่ะทุกวันจันทร์ทำกิจกรรมร่วมกัน
นะฮะทุกๆวันจันทร์คือวันเนี้ย จะร่วมกันนะฮะอย่างที่เห็นเมื่อเช้านี้ก็คือมีการสวดมนต์ไหว้พระนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมของเรา แล้วก็มี ผมเคยได้ยินนะว่าโอ้โห บางชมรมเนี่ยเอาวิทยากรมาพูด คือเหมือนกับว่า เราผู้ใหญ่แล้วนะเราอายุมากแล้วเนี่ยบางทีความตั้งอกตั้งใจในการฟังเนี่ยไม่ค่อยมี
ค่ะ
มาชมรมเนี้ยทำจัดกิจกรรมเต้นรำร้องรำทำเพลงดีจังเลยสนุกจังเลย นะฮะ
ให้ความร่วม
คือเราได้ยินแล้วเราก็ชื่นใจ
ชื่นใจมากค่ะ
ครับครับ
ชื่นใจมากทุกคนพอเช้ามาก็อยากจะมาแต่ชมรมของเรานะคะ
ใช่ ก็คือเรามองเห็นว่าชมรมนี้ ทุกชมรมเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อต้องการที่อยากจะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยมาเป็นสมาชิกมาร่วมพบปะสังสรรค์กันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ใช่ว่าติดบ้านติดเตียงอะไรทำนองนั้น
ใช่ตามคำขวัญของชมรมเราว่ายังไงคะ
นะฮะ ใช่ใช่นี่บอกว่าไม่ลื่นไม่ล้มไม่ซึมไม่เศร้ากินข้าวอร่อย
โครงการ กินข้าวอร่อยนะคะโอ้โหคำขวัญของชมรมนี่แบบ
อยากจะรู้ว่าอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยมาเนี่ยฮะเรามาดูวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะฮะเราก็ได้ความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีเช่นเดียวกัน่
ใช ค่ะ
นะครับและหลายๆท่านก็สมทบทุนกันมานะครับมาร่วมกัน วันนี้อีกก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางชมรมของเราเนี่ยได้จัดกิจกรรมซึ่งพิเศษนอกเหนือจากทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ
ก็จะมีการจับฉลากมีการแส่ดงวันนี้อาจารย์เอาของขวัญมาไหมคะ
ใช มาครับมาครับ มานะครับ
เดี๋ยวก็จะเรียนตั้งแต่ละคน
ก็ ตอนนี้ผู้ร่วมงานเนี่ยก็ ค่อยๆทยอยมา
ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะคะตามกำหนด
นะฮะ
9.30 หรือว่าให้น้องๆเตรียมตัวกันสักอีก3
ประมาณ 9:30
นาทีแล้วกันเนาะ
ใช่ ชุดการแสดงเตรียมตัวด้วยนะครับชุด1ชุด2ชุด3และชุดพิเศษชุด4
ข้างหลังห้องแต่งตัวแบบกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะนักแสดงทีมงานก็พร้อมนะคะ
แน่นเลยแน่น ตอนนี้เราก็ให้ดนตรีบรรเลงเพลงไปพลางๆก่อนนะ ขอ FC หน่อย FC
หัวใจของพี่นั้นนะจะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม เฮ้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 ไปไปไป แน่ หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ มันปีนี้เลิกที่วันจันทร์ น้องนักวันตั้งตารอ บอกว่า วันไหว วันใจ ผู้ชายรู้หรออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอเลิกเหมือนสายบัว น้องอายเข้านะ คนชักยินทากันทั่วชาวบ้านว่าไงไม่กลัวหัวใจของพี่ละนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นมันขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบพระคุณ แม่พัชรินนะคะมาโอ้โหน้องๆสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะอาจารย์
เนี่ย ที่บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านให้เกียรติกับชมรมของเราเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
อีกหนึ่งเพลงค่ะหนึ่งเพลงแล้วนะเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะยกย้ายกันต่อได้เลยจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ชะชะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไม่ได้ดีเขาคงไม่มาที่ควาย
แต่ละ
เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวัน เพียงเดียวที่ลืมกันกันไม่ค่อยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนเสื้อชื่อลวงได้อะไรได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวนอนน้ำตาเอ่อตัวคนเสื้อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วนะเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคนเฮ้เฮ้ ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาที่ว่า เขานั้นคงแน่นายเพื่อนั่งหลังควายเพื่อเที่ยวเกี่ยวยา อ้าวนับไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อลวง ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อตัวคนซื่อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นับไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย
อ่า
ให้พี่ๆน้องๆทราบนะคะว่า ท่านก็เป็นเสาหลักเป็น มดงานของชมรมเราเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วเป็นผู้ประสานงานระหว่าง
ผู้ประสานงานนะคะ
ชมรมกับภาครัฐนะฮะ
ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนวลศรีวิเชียรนะคะเลขานุการองค์กรพัฒนาสตรีภูตาหลวงที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุชุมชนคนภูตาหลวงรวมใจหรือพี่นวลที่น่ารักของเรานะคะวันนี้จะมาในเพลง
เป็นไงนะ
บรรยากาศเย็นๆเย็นๆนะคะเพลง
น้องอรวี
ใช่ค่ะของคุณอรวีนะคะ จริงๆแล้วหลายท่านไม่ทันอรวีหรอกเคยฟังกับคุณแม่คุณแม่ฟังบ่อยๆท่านก็เลยชื่นชอบเพลงนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณนวลศรีวิเชียรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีมากเลยค่ะที่ได้มาดูแลพี่ๆน้องๆของ ชมรมของเรานะคะ มีอะไรจะให้ทำก็บอกได้เลยค่ะทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะยินดีค่ะ แล้วเราจะรักกันได้ เจ็บหัวใจ ปวดหัวใจ แสบหัวใจอะไรอย่างนี้ ฉัน ก็รักก็รักไปสิ คุณไม่สนไม่ใยดี ไม่คิดว่ามีหัวใจ หรือเราจะรักกันไปอย่างนี้เจ็บหรือดีปวดหรือดีแสบหรือดีก็ต้องซ่อนไว้ มี อยู่หรือเจ้าของหัวใจมาชอบฉันชอบทำให้ฉันรักฉันหลง เฝ้า แต่วอนจนฉันอ่อนแอ ต้องพ่ายแพ้ คุณมั่นคง แต่คุณมี พันธะที่ต้องซื่อตรง แล้วฉันก็คง เป็นรักน้องก่อนให้ แล้วเราจะรักกันได้อย่างไร เจ็บหัวใจ
หัวใจของพี่นั้นนะ จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ไปไปไป แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอ มันปีนี้เลิกที่วันจันทร์ น้องนักวันตั้งตารอ บอกว่า วันไหว วันใจ ผู้ชายรู้หรออายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่กลัวจะรอ เหมือนสายหัว น้องอายเข้านะ คนชักยิ่งพากันทั่วชาวบ้านว่าไงไม่กลัวหัวใจของพี่นั้นนะ จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบพระคุณ แม่มัชลินนะคะมันโอ้โหน้องๆสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะอาจารย์
เนี่ย เนี่ยบรรยากาศแบบนี้หาไม่ ง่ายๆนะฮะ ท่านให้เกียรติกับชมรมของเราเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
อีกหนึ่งเพลงค่ะหนึ่งเพลงแล้วนะเราจะเข้าสู่วิธีการนะคะยกย้ายกันต่อได้เลยจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ชะชะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเขาคงไม่มาที่ควาย
แต่ละ
เขานั้นคงแน่นายเมื่อนั่งหลังควายเพื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันไม่ค่อยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อลวงได้อะไรได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวนอนน้ำตาเอ่อตัวคนซื่อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วนะเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคนเฮ้เฮ้ ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาที่ควาย เขานั้นคงแน่นายเพื่อนั่งหลังควายเพื่อเที่ยวเกี่ยวยา อ้าวนึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อลวง ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อตัวคนซื่อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วนะเชียวคำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง ควาย
อ่า